ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีก็ได้นำพระสมเด็จอีกพิมพ์หนึ่งนะ เป็น พิมพ์ ที่ค่อนข้างจะหายากนะเป็นพิมพ์เนื้อผงทั้งเก้าของหลวงปู่สมเด็จนะ ก็ ถือว่าต่อจาก คลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วก็เป็นพิมพ์เป็นพระกุวังหน้านะหรือว่าเป็นพระพิมพ์วังหน้า องค์นี้ก็เป็นพิมพ์วังหน้าเหมือนกันนะที่ว่าเป็นพิมพ์วังหน้าเพราะว่าที่แล้วคลิปที่แล้วเป็นเนื้อสีขาวนะมีผงตะไบเงินตะไบทอง สำหรับพิมพ์นี้องค์นี้นะฮะ รุ่นนี้นะเป็นเนื้อผงทั้งเก้า เป็น พิมพ์วังหน้าเหมือนกันนะ มีผงตะไบเงินตะไบทองเหมือนกันนะ แต่ประกอบขึ้นมาด้วยผงทั้งเก้าชนิดของหลวงปู่สมเด็จท่านนะ ถือว่าเป็นการสร้างแบบพิเศษจริงๆสุดๆแล้วก็หายากนะ ที่ว่าผงทั้งเก้าก็มี ผง ที่ท่าน นำใส่เข้าไปนะคือสีเขียวสีขาวสีดำสีแดงสีเหลืองสีชมพู สีเทาแล้วก็สีฟ้านะฮะ เห็นไหมผงทั้งเก้าค่อนข้างจะชัดเจนนะอยู่ที่เนื้อองค์พระ ก็ทำให้พระ นี้เป็นพระที่ค่อนข้างจะมีคุณค่าและ พุทธคุณสูงสุดๆฮะสูงสุดๆเพราะผงมวลสารทั้งเก้าของท่าน เป็น ธาตุทั้งเก้านะฮะทั้งเก้าถือว่า เป็นธาตุที่ค่อนข้างจะสูงสุด ที่จะหาชมได้ยากนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปลองชมด้านหลังกัน นี่ฮะคือ เนื้อ มวลสารของผงทั้งเก้านะฮะก็คือ ค่อนข้างจะยุบยับย่นแล้วก็ผงจัดจ้านนะผงพุทธคุณของท่านจะจัดจ้านทั้งเก้าชนิดที่ท่านนำมาใส่ โอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกล้องขนาด พันเอ็กซ์ กันดีกว่า ถึง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ เพราะว่าเราจะได้ ขยายดูให้มันชัดๆว่าผงทั้งเก้าเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ความชัดเจนของผง ที่ผมบอกว่าผงพุทธคุณทั้งเก้าของท่านนะ เป็นอย่างไรอะไรต่างๆนะโอเคนะฮะ นี่ก็คือ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์วังหน้านะหรือกรุวังหน้าเขาเรียกกันนะ เป็น ผงพุทธคุณทั้งเก้าของท่านนะที่นำมาใส่และสร้างเป็นกรณีพิเศษนะ ที่ค่อนข้างจะหาชมได้ยากนะ ผมอยากจะเรียกว่าเป็นพิมพ์จักรพรรดิ ของวังหน้าเลยนะฮะเห็นไหมมีทั้ง มีทั้งผงตะไบเงินตะไบทอง อยู่ในองค์พระนะฮะแล้วก็ ผงทั้งเก้าผงพุทธคุณของท่านทั้งเก้านะผงพุทธคุณของท่านทั้งเก้าก็ มีสีเงินสีขาวฮะสีเขียวสีดำสีแดงสีเหลืองสีชมพูสีเทาแล้วก็สีฟ้านะฮะ นี่ก็คือผงทั้งเก้าที่นำมาสร้างพระ องค์นี้นะฮะชุดนี้ ท่านจะเห็นว่าสีขาวนะฮะค่อนข้างจะเยอะและจัดจ้าน เห็นชัดเจนนะฮะ แล้วก็ สีต่างๆนะก็ต้องไล่หากันดูกันนะแต่สีที่มันเห็นชัดๆก็คือสีขาวก็ คือสีของผงวิเศษนะ คือ อิทธิเจตินสิงเหปัทมังผงมหาราชแล้วก็ผงวิเศษ ของท่านนะผงที่ห้าก็คือสีขาวนะ หรือเขาเรียกว่าผงวิเศษนั่นเอง เห็นไหมที่จะอยู่ที่องค์พระผงวิเศษจะกระจัดกระจายทั้งองค์นะเห็นไหมเม็ดขาวๆ เห็นไหมค่อนข้างจะชัดเจน และเห็น ค่อนข้างจะเยอะนะใส่เยอะ แทบทุกสีนะหรือว่าแทบทุกผงนะค่อนข้างจะเยอะ ก็เลยถือว่าเป็น พิมพ์พิเศษที่ผมเรียกว่าพิมพ์พิเศษเพราะว่าทุกสีนะทุกผงท่านนำมาใส่นะ ดูว่าผงพุทธคุณสีเหลืองเนี่ย ก็จะเห็นเห็นไหมแต่ละเม็ดเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วก็ผงตะไบเงินตะไบทอง เห็นไหมผงสีขาวสีเหลืองสีเขียวอะไรพวกนี้จะมีฮะมีหมดทุกสี ถึงได้มาเป็น พิมพ์พิเศษผงทั้งเก้าฮะ ให้เราได้เห็นและความศักดิ์สิทธิ์ความ อะไรต่างๆค่อนข้างจะเป็น พิมพ์ค่อนข้างพิเศษมากๆนะอันนี้คือผงพุทธคุณของท่านนะสีเหลืองเห็นไหม ทุกสีทุกผง เยอะฮะเยอะใส่มากๆทุกผงฮะทั้งเก้าทั้งเก้าสีทั้งเก้าผงนะ เห็นไหมถือว่าเป็นพิมพ์พิเศษรวมถึง ผงตะไบเงินตะไบทองด้วยนะที่นำมาใส่ เป็นพิมพ์บังหน้านะ เห็นไหมความหดแห้งยุบยับย่นและความ จัดจ้านของผงมวลสารและความสวยงามนะ สำหรับพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ของ หลวงวิจารณ์นะที่แกะพิมพ์ เป็นพิมพ์ค่อนข้างจะสวยแล้วก็เป็นพิมพ์เขาเรียกว่า สุโขทัยนะเศียร ลูกละมุด มีพระกันด้านซ้ายข้างเดียว อกเป็นวีใหญ่นะวีใหญ่ แบบเชียงแสนนะฮะ เห็นไหม ซุ้มสมมาตร รับองค์พระ ทุกจุดนะสวยงาม อันนี้เป็นพระที่อยู่ในกรอบนะผมไม่ได้ออกกรอบผมไม่อยากจะแกะนะกลัว จะเสียกลัวจะเกิดการกระเทาะหรืออะไรต่างๆโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง นี่ก็คือด้านหลังของ สมเด็จ องค์นี้นะฮะขอปรับกล้องนิดนึง เห็นไหมความชัดเจน เนื้อมวลสารผงทั้งเก้านะเม็ด ทองแล้วก็ ผงเหล็กไหลนะฮะค่อนข้างจะเยอะด้วยฮะเห็นไหม ผงตะไบเงินตะไบทองตะไบเงินก็คงจะเป็นพวกผงเหล็กไหลนี่นะเห็นไหม กระจัดกระจายทั้งองค์นะเต็มไปหมดเป็นขาวๆเงาเงาวาวๆนะ แล้วก็รอยหดแห้งยุบยับย่น เห็นไหมผงเหล็กไหลเงินยวงแล้วก็ ที่เป็นเม็ดขาวๆนะเต็มไปหมดแล้วก็ผงพุทธคุณของท่านทั้งเก้าก็ชัดเจนเยอะแยะไปหมด เห็นไหม นี่เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์พิเศษนะวังหน้า นะผงพุทธคุณความหดแห้งเหี่ยวยุบยับย่น รวมถึงเศษพระซุ้มกอก็เยอะเยอะ ทุกชนิดนะเยอะหมด ที่อยู่ในองค์พระองค์นี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเศษพระซุ้มกอหรืออะไรต่างๆ ผงเหล็กไหลนะผงวิเศษ ผงทั้งเก้าชนิดสีดำสีแดง เห็นไหมสีน้ำตาลรวมถึงเศษพระซุ้มกอด้วยนะเห็นไหมเศษพระซุ้มกอก็เยอะฮะ เยอะเต็มไปหมดนะเห็นไหม พระชุดนี้ถือว่าเป็นชุดพิเศษนะเศษพระซุ้มกอนะ เยอะแยะไปหมด อันนี้เขาเรียกว่าสุดยอดรวมของผงมวลสารเลยนะผงวิเศษของท่านเห็นไหม สีเหลืองสีขาวก็กระจายไปทั้งองค์ เศษพระซุ้มกอก็ กระจายไปหมดเต็มไปหมดนะ พุทโธ นะถือว่าเป็นสุดยอดของพระสมเด็จ พิมพ์นี้นะคือพิมพ์วังหน้า แล้วก็เนื้อ สีนี้วรรณะนี้นะ ค่อนข้างจะหายากนะ ผมอยากจะตั้งว่าเป็น สมเด็จจักรพรรดิวังหน้าเลยนะ โอเคนะเราได้ชมได้ดูกันไปก็ ถือว่า เป็นคลิป ที่ลุงลพบุรีได้มาทำให้ท่านได้ร่วมกันศึกษาไปกับลุงลพบุรีนะว่า พระสีนี้พิมพ์นี้เราจะได้เรียกถูกหรือเราไปเจอตามตลาดหรืออะไรต่างๆนะ เราจะไปสงสัยนะขอให้ดูให้ขาดดูให้ใช่ดูความหดแห้งยุบยับย่นและความเก่านะ แล้วก็ผงพุทธคุณของท่าน ผงทั้งเก้าแล้วก็ผงเหล็กไหล เห็นไหมกระจัดกระจายเต็มทั้งองค์ทุกผงทุกตัวฮะทั้งเก้า สีขาวก็กระจายทั้งองค์ฮะสีเขียว สีเหลือง สีฟ้าสีชมพูอะไรนะฮะรวมถึง เนี่ยเศษพระซุ้มกอก็กระจายทั้งองค์เหมือนกันนะเยอะแยะไปหมด โอเคนะอันนี้ สำหรับองค์นี้นะเดี๋ยวเราดูองค์ต่อไปนะ องค์ต่อไปก็ เป็นพิมพ์เดียวกันนะผงทั้งเก้าพุทธคุณทั้งเก้าเหมือนกันนะ เห็นไหมความ ผุดแห้งยุบยับย่นแล้วเศษพระซุ้มกอนะฮะเห็นไหมเศษพระซุ้มกอเห็นไหม เต็มไปหมดนะ เห็นไหมที่ใบหน้า กระจัดกระจายทั้งองค์นะผงทั้งเก้าของท่านที่มีอยู่ในเนื้อองค์พระนะฮะสีขาวทุกสีนะสีเทาสีฟ้า ทุกสีนะจะกระจัดกระจายทั้งองค์ รวมถึงผงตะไบเงินตะไบทองด้วยนะ เห็นไหมผงวิเศษของท่าน อันนี้ถือว่าเป็นพิมพ์พิเศษของวังหน้านะฮะ ที่มวลสารจัดจ้านที่ท่านสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษแล้วก็มีพุทธคุณถือว่าสูงสุด เพราะผงมวลสารของท่านจัดจ้านทั้งองค์นะฮะ และเป็นผงพุทธคุณหรือว่าผงวิเศษของท่านทั้งเก้านะที่นำมาสร้าง เป็นพระสมเด็จวังหน้า พิมพ์นี้นะฮะผมก็อยากจะเรียกว่าเป็นพิมพ์มหาจักรพรรดิซะเลย ก็ถือว่าผมเรียกคนเดียวคนอื่นเขาจะเรียกยังไงผมไม่รู้นะอันนี้เราก็มาเอามาทำ เป็นคลิปให้ท่านได้ชมกันนะว่า พระสมเด็จ กรุวังหน้าวัดระฆังที่ท่านสร้างขึ้นมาเป็น พิเศษ ที่เราจะหาตามท้องตลาดนะผมว่า คงไม่มีนะคิดว่านะ หรืออาจจะมีก็ไม่ไม่แน่นะท่าน ได้ดูได้ชมแล้วก็ ถือว่าเป็นความรู้ของท่านนะ เมื่อท่านไปพบไปเจอไปอะไรต่างๆนะก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณแล้วก็พิจารณาครับว่าจริงเท็จเท็จจริงมันเป็นแบบไหนอย่างไรใช่ไม่ใช่ อาจจะนึกภาพถึงที่ผมทำคลิปให้ท่านได้ชมได้ดูก็ได้นะฮะ แล้วนำไปเป็นความรู้หรือ อะไรต่างๆเพื่อ นำไปเสาะหาหรือว่าไปเป็นแนวทางนะฮะ ของผมก็ไม่ใช่ว่า จะเป็นครูให้ท่านได้ทุกองค์เท่าไหร่นะขอให้ท่านใช้วิจารณญาณดูนะฮะว่าใช่ไม่ใช่ ถ้าท่านว่าใช่ก็โอเคถือว่าเป็นครู แต่ถ้าท่านบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรฮะ ผมก็ถือว่าผม มีอยู่ผมก็นำมาทำคลิปให้ท่านได้ดูได้ชมกันว่าความจริงมันเป็นอย่างไรอะไรต่างๆแค่นั้นนะผมไม่มีจุดประสงค์หรือเป้าหมายอะไรทั้งสิ้น ผมถือว่าผม มีอยู่ผมก็นำออกมาทำคลิปให้ท่านได้ชมได้ดูกันว่า ข้อเท็จจริงของ องค์หลวงปู่ท่านสร้างไว้นะมันค่อนข้างจะเยอะแยะเป็นศาสตร์และศิลป์ ที่เรียนกันไม่รู้จักจบนะนอกจากคนที่มีเท่านั้นที่จะรู้ และเขาได้ดูบ่อยศึกษาบ่อยแล้วก็ อะไรต่างๆก็สำหรับผมมีอยู่ก็นำมาเป็นวิทยาทาน ให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะแล้วก็เพื่อได้ ศึกษากันว่าจริงแล้วมันมีอยู่ ท่านอาจจะไม่ได้เห็นของคลิปคนอื่นนะที่แบบนี้นะ แต่สำหรับผมถือว่ามีแบบไหนผมก็นำมาเสนอหรือมาทำคลิปให้ท่านได้ชมกันได้เรียนรู้ไปด้วยกันกับลุงลพบุรีนะ โอเคนะความสวยงามค่อนข้างจะสวยงามมากนะผมชอบนะ ผมขอเรียกพิมพ์นี้ของหลวงปู่ท่านเป็นพิมพ์จักรพรรดิก็แล้วกันนะหรือมหาจักรพรรดิของวังหน้านะ เห็นไหมเนื้อมวลสาร บางท่านอาจจะมองว่าเป็นพระ เบญจสิริหรืออะไรพวก นั่นนะไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวผมใช้ดูพระพิมพ์เบญจสิริปีสองสี่หนึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูปูนกังไสนะอ่าอันนี้มัน ไม่ใช่นะเป็นพระผงทั้งเก้าที่ท่านนำมาสร้างพิเศษโดยเฉพาะ ที่ถวายให้กับวังหน้าไว้นะฮะ เห็นไหม ที่เขาขาวเป็นเม็ดๆนะกระจัดกระจายเต็มไปหมดอันนี้สีเงินเงินนะคือเหล็กไหลเงินยวงนะเห็นไหม แล้วก็ เศษผงตะไบสีทองนะอาจจะเป็นทองบอกดอกบวบก็ได้นะฮะ เห็นไหม ผงตะไบเงินตะไบทองผมก็เลยเรียกรวมๆไปแบบนี้นะนะค่อนข้างจะเยอะแยะและเต็มไปหมดนะแล้วก็ ผงเศษพระซุ้มกอทุกสีฮะทุกสีทุกผง เห็นว่าสีดำอะไรต่างๆเยอะแยะแล้วก็กระจัดกระจายฮะ เห็นไหม จะเห็นทั้งองค์นะฮะทุกสีทุกอนูแล้วก็ ทุกผง จัดจ้านนะอยู่ในพระองค์นี้นะฮะ แล้วทุกสีทุกผงมีทั้งเก้าผงนะที่ท่านนำมาสร้างพระ สมเด็จ พิมพ์มหาจักรพรรดิ วังหน้าชุดนี้นะผงตะไบเงินตะไบทองหรือว่า มีผงตะไบทองนะ โอเคนะเราดูด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ดูความ อะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงนะว่า เมื่อเราซูมเยอะๆแล้วก็ เข้าดู แบบ พันเท่าหรืออะไรแล้วนะมันจะเป็นยังไงเห็นไหม เราจะเห็นผง ตะไบเงินนะฮะหรือว่าเหล็กไหลเงินยวงนั่นเองเห็นไหมกระจัดกระจาย เห็นไหมความหดแห้งยุบยับย่นของเนื้อองค์พระแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆแผ่นฟิล์มนะอันนี้คือความเก่านะ เห็นไหม พระที่ได้อายุนะถ้าท่านได้ดูคลิปของท่านอาจารย์โจ๊กแล้วท่านจะรู้ดีฮะ เห็นไหมจะเป็นลักษณะแผ่นฟิล์มมาปกคลุมที่ผิวพระอีกทีหนึ่ง ถึงว่ามันจะเป็นหลายๆสีหลายๆอะไรต่างๆนะก็ผงทั้งเก้าของท่านก็คือผงสีทั้งเก้านะ ที่ผมไล่ให้ฟังไปแล้วนะว่า ผงวิเศษของท่านทั้งเก้านะ เห็นไหมผงสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีชมพู สีขาวสีดำ สีเงิน เห็นไหมทุกสีมีหมดอยู่ในพระองค์นี้นะ รวมถึงเศษพระซุ้มกอและ ผงเหล็กไหลเห็นไหมเหล็กไหลเม็ดนี้นะฮะ เป็นเม็ดกลมๆนะฮะเห็นไหมปกตินี่ทั่วๆไปเราจะเห็น เหล็กไหลจะไม่เป็นเม็ดกลมใช่ไหม เห็นไหมแต่ละเม็ดนะ เห็นไหมความสดใสของเหล็กไหลฮะสว่าง แล้วเป็นเม็ดกลมๆด้วยนะเห็นไหม ถือว่านี่คือสุดยอดของพระสมเด็จวังหน้าเลยนะ อันนี้ก็เป็นเหล็กไหลผมว่าน่าจะปีกแมงทับนะออก อมสีน้ำเงินวาวๆนะเห็นไหม เป็นมันวาวสีน้ำเงิน นี่คือ สุดยอดของเหล็กไหลก็อยู่ตรงนี้นะ และผง ตะไบทองผมไม่แน่ว่าเป็นทองดอกบวบหรือว่าเป็น ทองคำนะคือเราไม่ได้ไปตรวจพิสูจน์กันนะ ก็คือว่าเรามาทำคลิปแล้วก็ที่มีอยู่จริงเอามาทำให้ท่านดูไหมเป็นลักษณะฟิล์ม อันนี้พวกผงตะไบเงินนะ หรือว่าผงเหล็กไหลเงินยวงนั่นเองนะเนี่ยเหล็กไหลนะเหล็กไหลเงินยวงแล้วก็ ลักษณะพระก็จะเป็นแบบเขาเรียกหดแห้งยุบยับย่นก็จะเป็นฟิล์มบางๆนะ เห็นไหม ผงเหล็กไหลก็ทั้งองค์นะ เห็นไหม กระจายกระจายทั้งองค์ทั้งเป็นแบบ เม็ดปีกแมงทับแล้วก็เป็นแบบที่คล้ายๆเป็นผงตะไบเงินนะ แต่ก็เป็นเหล็กไหลนะ แล้วก็ผงสีทองหรือ เป็นแบบเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นทองนะฮะนะเม็ดทองนะเขาเรียกเม็ดทอง เห็นไหมเล็กมากฮะนี่ผมซูมเข้ามาพันเท่านะให้ได้ดูได้ชมกันนะฮะ เนี่ยเป็นเม็ดทองกลมๆนะที่ฝังอยู่ใต้ผิวนะ ผิวองค์พระนะที่ฝังอยู่ลึกใต้ผิว โอเคนะเดี๋ยว เราก็ดูชมกันไปนะถือว่าเป็นพิมพ์พิเศษ ดูแล้วน่าจะเป็น ผงตะไบ น่าจะเป็นทองจริงนะไม่ใช่ทองดอกบวบนะดูแล้ว มันลักษณะออกวาวเหมือนทองจริงๆนะ เห็นไหมความหดแห้งและแคลไซต์นะ ที่ออกมาปกคลุม บริเวณผิวพระและอันนี้ ผงของท่านนะสีเหลือง อันนี้เห็นไหมตะไบทองหรือว่า เป็น ผง แผ่นทองนะของกรุวังหน้านะ ที่นำมาใส่ที่องค์พระเห็นไหม ทอง ไม่แน่ใจว่าเป็นทองแท้หรือว่าทองดอกบวบนะ เพราะไม่ได้เข้ากล้องอ่ามันจะได้เข้าเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะดูว่า เป็นทองอะไรนะก็ถือว่าเรามาทำคลิปมีอยู่ก็มาทำคลิปให้ชมกันนะว่าของแท้มันมีอยู่ และเป็นพระพิมพ์พิเศษนะอันนี้นะคือความหดแห้งยุบยับย่นเห็นไหมรอยแตกลันตึง นี่ผงพุทธคุณของท่านนะเป็นก้อนเลยเห็นไหมสีเหลือง เห็นไหมรอยแตก แล้วก็ หินสีต่างๆสีดำสีน้ำเงินอะไรมีหมดนะมีทุกสี ก็มันที่ผมบอกว่าผงทั้งเก้าไงฮะผงทั้งเก้าก็จะมีเก้าสีเก้าแบบ เก้าลักษณะแล้วก็มารวมกันแล้วก็สร้างเป็นพระองค์นี้นะก็ออกมาเป็นผงทั้งเก้า หรือผงพุทธคุณทั้งเก้าของท่านนะเนี่ยถือว่าสูงสุดแล้ว ที่มาสร้างพระสมเด็จ พิมพ์นี้ละ วังหน้านะวังหน้าชุดนี้นะ ถือว่าเป็นกรณีพิเศษและพุทธคุณของท่านค่อนข้างจะสูง สูงล้นจริงๆเนี่ยพิมพ์นี้นะ ผมก็ขอตั้งชื่อว่าเป็นพระพิมพ์ จักรพรรดิวังหน้าวังหน้าก็แล้วกันนะฮะโอเคนะ สำหรับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการนำ ของจริงและของแท้ที่มีอยู่ออกมาทำเป็นคลิปให้ท่านได้ชมกันนะเพื่อที่ได้เป็นแนวทางให้กับท่านและเป็นความรู้แก่ตัวท่านที่ได้มาชมคลิปของผมคลิปนี้นะฮะ ก็ ถ้าท่านเห็นว่าดีนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แต่ถ้าเห็นว่าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรฮะกดทิ้งไปไม่ต้องชม นะพอลุงลพบุรีก็ตรงไปตรงมาแล้วก็ง่ายๆมีอยู่เราก็เอามาทำคลิปให้กันดูเพื่อเป็นแนวทางและเป็นความรู้นะ ถ้าท่านบอกว่ามันไม่ใช่มันก็คือจบนะแต่ถ้าว่ามันใช่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ส่ง ให้เพื่อนหรืออะไรต่างๆนะให้ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะว่าความจริงมันมีอยู่ ได้เห็นลุงลพบุรีมาทำเป็นคลิปให้ได้ชมให้ได้เรียนรู้กันไปกับลุงลพบุรี สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ